สวัสดีค่ะ พี่พิมพ์สตอรี่นะคะ ในเช้าวันศุกร์นะคะ เช้าวันศุกร์ ก็บางทีก็ยังไม่ได้ไปเยี่ยมเพื่อนๆนะคะ อากาศเปลี่ยนก็ไม่ค่อยสบายพอดีมีงานก็ ทำเก็บบ้านที่บ้านเลยค่ะ ของมันเต็มที่บ้านนะคะรื้อใหม่ ก็ไปทำงานสาย ก็ไม่มีเวลา เมื่อวานลืม เอาภาพเดิมๆนะธรรมชาติธรรมชาตินะคะ ในเช้า อากาศที่ดีมากค่ะ เช้าวันศุกร์นะคะ สายคันคลอง นกกาก็บินกันออกหากินแล้วนะคะ เอามาเก็บหญ้าไปให้กระต่ายกันนะคะ ก็ธรรมชาติ บ้านๆ น้ำก็ยังมีครึ่งคลองอยู่นะคะเนี่ย โอ้ไปเดินในวังวันนั้น เดินในวังก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะคะ อากาศ คนก็เริ่มไปทำงานแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องเอา น้ำมันขี้โล้มา พระอาทิตย์เจิดจ้าแต่เช้าเลยค่ะ ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงแล้วมันจะ ร้อน ตอนบ่าย แล้วก็ ขี่จักรยานขี่มอเตอร์ไซค์แล้ว เดี๋ยวแต่เขาก็ว่าจะมาหนาวอีกครั้งนะคะทุกท่าน <coughs> นี่คือกอดอกรักนะคะ นี่ก็จะเป็นป่า ดอกรักนะคะ ดอกรักกอนี้ก็ยังอยู่ ยิ่งตัดเขาก็แตก ช่วงวันมาฆบูชาก็จะมี คนมาเก็บนะคะ เขามาเก็บไปร้อยมาลัยนะคะ ดอกรักขาวค่ะ ดอกรักขาวใช้ดอกรักขาวนะคะ ที่ว่าร้อยมาลัยนะคะ อากาศยามเช้าก็สดชื่นค่ะ เพราะว่าจะมีหนาวมาอีกรอบนึง นู่นกระรอกตายบนสายไฟนะคะทุกท่าน เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ เจ้ากระรอกเขาจะไต่ตามสายไฟไปได้ทุกสวน อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามคันคลองค่ะ ของพี่พิมพ์เขาก็มานะคะ ก็ มะกอนี่เขาก็มากินนะคะ กินนกกิน นกกิน ดอกไม้ไม่มีหน้าแล้งนะคะเนี่ย อันนี้ต้นพุดนะคะ หน้าแล้งก็จะเป็นอย่างนี้พยายามรดน้ำไว้ค่ะ ต้นเขาใหญ่ค่ะ พริกเม็ดแดงเลยนะคะ ได้พริกเม็ดแดงมา เม็ดหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเด็ดไป ทอดไข่ดาวดีกว่าเช้านี้ นะ ไม่เห็นเนาะ ตรงไหนอะ นี่ค่ะพริกเม็ดแดงนะคะ เดี๋ยวเช้านี้พี่พิมก็จะ อันนี้ นี่ดอกพุดนะคะเนี่ย เอากิ่งเข้ามาชำไว้ค่ะ เป็นแล้วค่ะ เดี๋ยวก็เปลี่ยนกระถางก็ไปวางที่ร้านนะคะ จำหน่ายได้ก็จำหน่ายไป มีออกดอกนะคะเนี่ย กาบไอ้อะไรนะ พี่พิมก็เนาะลืมชื่อ ออกดอกแล้วค่ะ ออกดอกนะคะเนี่ย พี่พิมก็จะ ลงเท่านี้ก่อนนะคะทุกท่าน